ไมล์ 3,400 กิโลเมตร คิดว่ารถ test drive คันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Triton Mega Cab 2.4 Active 2023.24 มาดูใกล้ๆนะครับ คันนี้ได้ตัว New Gen หน้าใหม่แล้ว หน้าเดิมๆนะฮะ กระจังหน้าเดิมโรงงานนะฮะ ดุๆแบบนี้เลย ไฟหน้าใหญ่ๆ สวยงามมาก ได้ล้อกระทะ โครงสร้างเดิมๆเลย ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยไฟไหม้ เสริมแหนบให้ข้างละ 6 แผ่นนะครับ กันชนท้ายเหล็กแบบนี้เลยนะฮะ ดูเหมือนจะบรรทุกหนัก แต่ไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะ รถแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ผมพามาดูภายใน ภายในเปิดขึ้นมานี่คือว้าวมากนะ คันนี้แต่งมา ดีไซน์มาในสไตล์แบบสมัยใหม่ล้ำมาก ดูพวงมาลัยก่อนนะ multifunction ด้วย ได้จอ Android แล้วนะฮะ ดูปุ่มแอร์เป็นไงฮะ ล้ำมากนะครับ คันนี้สวย ๆ เลย ไมล์แท้ดูที่เรือนไมล์ได้เลยนะครับ 3,400 กิโลเมตร แอร์เย็น ๆ ฉ่ำๆเลยนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ 2.4 6 speed เทอร์โบ สมบูรณ์ catalytic ยังอยู่ท่อใบเดิมนะครับ เม็ดอาร์คน็อตคาน่าสมบูรณ์มากๆนะครับ อยากได้โปรดีๆนะครับ ช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ สนใจทักมาเลยครับ